ช่วงต้นปีแบบนี้ปาร์ตี้สังสรรค์ยังคงมีกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมล่ะคะ นอกจากจะต้อง create เมนูใหม่ๆแล้ว การตกแต่งจานก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เมนูของคุณนั้นดูน่าทานมากขึ้น Dress Up Your Dish วันนี้นะคะ มีวิธีการตกแต่งจานใหม่ๆมาให้ลองทำตามกันด้วย พลาดไม่ได้ค่ะ ขั้นแรกเรามาเตรียมเปลือกไข่กันก่อนเลยค่ะ โดยนำไข่ไก่สดหงายด้านแหลมของไข่ขึ้น ใช้ดินสอขีดหรือ mark จุดเป็นวงกลมไว้ แล้วใช้มีดค่อยๆเจาะและกระเทาะเปลือกออกตามจุดที่ mark ไว้ จากนั้นค่อยๆเทไข่ออกใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ นำเปลือกไข่ไปล้างให้สะอาดที่สำคัญอย่าลืมดึงเยื่อไข่ภายในเปลือกออกให้หมดด้วยนะคะ แล้วนำไปคว่ำผึ่งไว้ให้แห้งค่ะ ระหว่างที่รอให้เปลือกไข่แห้ง เรามาเตรียมซอสและ Topping กันดีกว่า Topping ที่เตรียมไว้จะเป็นผักที่เราชอบแบบไหนก็ได้ค่ะ และขนมปังแท่งๆที่มีลักษณะเล็กกว่าช่องของเปลือกไข่เล็กน้อย แล้วนำซอสครีมใส่ลงในเปลือกไข่ จัดเสิร์ฟพร้อม Topping ผักขนมปัง เท่านี้ก็ได้ถ้วยเปลือกไข่เก๋ๆไม่เหมือนใครแล้วล่ะค่ะ